เหตุการณ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมากันเป็นฝูงไล่ต่อยคนงานกว่าสิบห้าคนแล้วทำกันจะๆภายในวัดเลยค่ะ
โอ้โห
วิ่งหนีมาเหรอ อ๋อ กี่คนอะหลายคนป่ะ เป็นเป็นผึ้งอะไรครับ อ๋อ หลายคนเลยเหรอ
ยังยังหมดยังไม่นั่นอยู่เลย
อืม
ไอ้นั่นยังตอมลุง
เป็นไงนะลุง อ๋อ แจกไปกัน แจก แจกไปนี่
เฮ้ย
อู้ตายแล้ว
ไหนล่ะคู่กรณีเห็นแต่คนเจ็บ
โอ้โห นี่พกเหล็กมาด้วยนะนั่นน่ะ
พกเหล็กมาด้วยแต่ละตัวเนี่ยพกมาทุกตัวแล้วก็มาฝังไว้ที่คนแบบนี้
อุ้ยนี่นับสิพี่บอลกี่แผล
โอ้โฮ
ไม่ถ้วนนะ
นับไม่ถ้วน นี่เหล็กในเหรอ?
โอ
เหล็กในค่ะพี่บอล
้
โอ้ ตอนแรกนะนึกว่าไอ้นี่ตอหนวด นึก
อ๋อ
ไม่ใช่อ่ะดิ
ว่าตอหนวดคุณลุง
ไม่ใช่เป็นเหล็กในนี่แหละ
เออ เหล็กในหมดเลย
โอ้
แต่ก็แอบคล้ายอยู่นะ
พอแพ้ไหมอะ คุณลุงแกแพ้ไหม?
ไม่มีใครทราบเลยค่ะแต่ว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยเป็นโรคหัวใจด้วยนะ
โอ้ตาย ๆ ๆๆโอ้โฮ
แล้วผึ้งที่มาต่อยเป็นผึ้งหลวงค่ะ
เออ
เหล็กในใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเป็นจุดขาวๆเต็มทั้งลำตัวใบหน้าลำคอที่เห็นอยู่นี้คือคุณลุงเจ็บจนเป็นลมไปแล้วค่ะ
โอ้โฮ ก็มัน อืม ตัวเดียวก็เจ็บมากแล้วนะ
ใช
แล้วเดี๋ยววันถัดไป
่
คือเดี๋ยวมันจะบวมตุ่ยเลยอะ
ค่ะแล้วบวกกับว่าเป็นโรคหัวใจอ่ะก่อนหน้านี้คุณลุงแกก็พยายามที่จะวิ่งหนีแล้วแต่ว่าวิ่งไม่ทันค่ะเจ็บทั้งตัวแบบนี้เป็นลมล้มพับลงไปเลยแล้วไม่ใช่แค่คุณลุงคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บนะคะยังมีคนงานอีกหกสิบคนที่วิ่งหนีตายกันแบบจ้าละหวั่นแต่บาดเจ็บจริงๆเนี่ยมีประมาณสิบห้าคนคนไหนที่ยังพอมีสติอยู่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังค่ะว่าพี่ๆที่เป็นพนักงานของกรมศิลป์เนี่ยได้มีการรวมตัวกันทำความสะอาดอยู่บริเวณที่วัดอยู่ในวัดกุดลีทองเออประมาณสิบห้าคนมีทั้งเครื่องตัดหญ้าเอ่ยทั้งเครื่องตัดเอ่อเหมือนกรรไกรตัดหญ้าทั่วๆไปก็มี
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นการทำความสะอาดเคลียร์บริเวณวัดแล้วปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยไม่มีใครสังเกตค่ะว่าแถวๆนั้นมีรังผึ้งหลวงขนาดใหญ่อยู่
อืม
ก็เลยคิดว่าผึ้งเนี่ยเขาอาจจะได้กลิ่นน้ำมันโชยแล้วก็ได้ยินเสียงรบกวนหรือแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องตัดหญ้าเนี่ยก็เลยแตกรังกันออกมาดูสิ
ครับ โอ๊ย โอ๊ยโอ้โฮ
นี่เนี่ยโอ้ย บางตัวเกาะเลย
ยังเกาะอยู่ที่ผมอยู่เลย
โอ้เห็นแล้วปวดแทนเลยนะ
เออ
บางคนที่แพ้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะคะเขาบอกว่าทำความสะอาดกันได้อยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะวงแตกหนีกันกระเจิงเพราะจู่ๆเนี่ยผึ้งหลวงก็โผบินเข้ามาแล้วก็รุมต่อยแบบไม่เลือกหน้าเลยค่ะ
อืม
อ๋อหลายคนเลยเหรอ ตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ อ๋อแล้วผึ้งอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อต้นโพเหรอ
ปวด
ครับ
ปวดมากไปโรงพยาบาลเลยปวดไม่ไหว
แล้วแล้วผึ้งมันอยู่ตรงไหนอะต้นอะไร
ยังหาไม่เจอเลย
อ๋อ
มันเต็มวัดไปหมดเลย
อ๋อมันมันลุมเลยเหรอ
ใช่
หลายคนป่ะ
เยอะแยะเลยเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ย
อ๋อแล้วน้าวิ่งป่ะตอนนั้น
อันนี้ไม่ได้วิ่งหนีหนีเข้าโบสถ์
อ๋อวิ่งเข้าโบสถ์
หนีหนีเข้าไปคนเดียวแล้วเพิ่งหนี
โอ้ ครับโดนต่อยกันเยอะนะ
เยอะเลย
อ๋อเป็นผึ้งอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นผึ้งหลวงนะคะ
อ๋อครับ
โอ้ย
นี่ค่ะใครที่โดนต่อยเยอะก็รีบไปโรงพยาบาลบางคนเนี่ยระหว่างรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังมาไม่ถึงใช่ไหมช่วยกัน
โอ้โฮ
ช่วยกันปัดเนี่ยคุณลุงคนนี้หนักสุดเลยนะ
คุณลุงโดน แล้วไปเป็นโรคหัวใจด้วยไง
ใช
เอ่อ ประเด็นคือเป็นโรคหัวใจ คือมีความเสี่ยงอยู่แล้วอะ
ค่ะก็เลยต้องรีบเข็นเข้าห้องฉุกเฉินแบบนี้เลยค่ะบางคนเนี่ยยังพอเดินไหวนะก็เดินกันไปบางคนเนี่ยระหว่างทางก็ช่วยกันแกะเอาเหล็กในออกค่ะ
อืม อืม
เออก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอาการยังหนักอยู่เลยนะยังต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยกว่าแปดคน
โอ้โ
โ
เพราะว่าเจ้า
ฮ
ห
ผึ้งหลวงนี่แหละ
เออ
ตัวเล็กๆแต่พิษร้าย
นะ
เออ แต่ผึ้งหลวงตัวเขาจะใหญ่กว่าผึ้งอื่น ๆ ด้วยนะ
อ๋อใช่ค่ะ
เออ
อืม แล้วเวลาโอ๊ยดู
อู้ดูดิคุณปากบวม
ๆๆเออ
นี่ทันตาเลยนะเนี่ย
เหล็กในยังคาอยู่เลยอะ คุณหมอต้องช่วยกันคีบออกนะครับ
เออ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ